พี่อ้อมข้างนอกฝนตกอีกแล้วน่ะคืนนี้ยุงต้องกัดควายหนูแน่เลย
เอา เลี้ยงควายด้วยเหรอ
เลี้ยงอยู่สองตัว
อ้าวนี่ มีไฟตุ้มไล่ยุง มีไฟไล่ยุงด้วย มานี่
ใช่เหรอ
นี่ไง มีหลอดไล่ยุงเนี่ย
เอ้าข้อควายหนูมันไม่มีไฟฟ้านะมันจะใช้ได้เหรอพี่อ้อม
ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเขามีแผงโซลาร์เซลล์ให้เนี่ย ชาร์จด้วยแผง
เอาไม่ต้องเสียค่าไฟเหรอไม่ต้องเสียปลั๊กเหรอ
เนี่ย เอาดีไหมล่ะ
ดีละเนาะ
เอาไหมล่ะ เนี่ยเขาเปิดได้สี่สีเลย เห็นไหม
มีสีอะไรบ้างคะ
รุ่นนี้เขาเปิดได้สี่สีนะ เนี่ย อันนี้สีขาว สีชมพูด้วย อันนี้เป็นสีไล่ยุงที่เราอยากได้ไง
อืม
มีสี warm ด้วย แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะ รุ่นนี้เปิดได้สีเดียวรุ่นประหยัดลงมา หลอดนี้เลย รุ่นนี้ก็มีแผงให้เหมือนกันชาร์จ แต่ว่ารุ่นนี้เพิ่มเติมคือเขาชาร์จไฟฟ้าได้ด้วยไง อันเนี้ย ชาร์จไฟฟ้าได้ด้วย
ก็คือถ้าฝนตกชาร์จแผงไม่ได้ก็ชาร์จไฟฟ้าได้ด้วย
ใช่รุ่นนี้ก็แต่ว่าเขาเปิดได้สีเดียวก็คือเป็นไฟไล่ยุงอย่างเดียว
อืม
เนี่ย
อืม
สีชัดมาก
อุ้ยชาร์จจริงโคตรส้มนะพี่อ้อม
นั่นแหละ
ซื้อที่ไหนเนี่ย
ซื้อที่ร้าน Huami Solarcell เหมือนเดิม มีที่ร้านหัวมี่
อืม
เข้าไปตามกันโลด
อืมโอเคไปกันเลย
ไป